ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่มที่จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ที่มูลนิธิบ้านพระพรพระราม 9 ครับผ่านเสื้อโปโลของ Arsenal Siam ในราคา 790 บาทครับซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปสมทบทุนในการเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็บริจาคให้กับน้องๆอีกด้วยครับใครที่สนใจติดต่อได้ที่กล่องข้อความของ Arsenal Siam หรือว่าที่ Arsenal Lista กันได้เลยครับมี2สีครับสีน้ำเงินกรมท่าแล้วก็สีแดงเลือดนกนั่นเองครับ Arsenal Siam สวัสดีครับเจอกันในสรุปข่าวเช้าของสโมสร Arsenal วันนี้ครับวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม 2566 นะครับก็มีประเด็นน่าสนใจทุกประเด็นกันเลยสำหรับวันนี้นะครับผมใครสนใจเสื้อของ Arsenal Siam เสื้อโปโลนะรายได้สมทบทุนโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่มนะครับก็ติดต่อได้ที่กล่องข้อความหรือว่าในคอมเมนต์ด้านล่างกันเลยฮะเราไปเริ่มต้นกันก่อนครับเกี่ยวกับ การอัปเดตสัญญาใหม่ของนักเตะ Arsenal นะครับผมรายงานออกมาล่าสุดเนี่ยนะ ก็เรื่องของสัญญาบูคาโยซาก้าครับ ก็คาดการณ์กันว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการก่อนที่จะปิดฤดูกาลซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 3 สัปดาห์เท่านั้นนะครับผมอ้างอิงมาจากคุณมาร์คเมนไบรอันของ Daily Mail นะฮะแต่ว่าสื่ออื่นๆก็ออกมารายงานกันเรื่อยๆแล้วรวมไปถึงกับเทพเดวิด ที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกด้วยเหมือนกันนะครับแต่ตัวของ Daily Mail ก็รายงานออกมาว่าสโมสร Arsenal เนี่ยหวังที่จะประกาศสัญญาใหม่ของบูคาโยซาก้าก่อนที่จะจบฤดูกาลนี้นะครับโดยที่น้องก็ได้พูดคุยกับสโมสรอย่างต่อเนื่องและต้องการที่อยู่กับ Arsenal เหมือนเดิมครับแล้วยิ่งทีมนั้นได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งก็เป็นความฝันของเขาเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องนี้นั้นน่าจะปิดดีลกันได้สำเร็จนะครับแล้วก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีของบูคาโยครับกับการที่ ทำผลงาน Arsenal ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนขึ้นมาลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษอีกด้วยปัจจุบันซาก้ายิงไป 13 ประตูแล้วก็แอสซิสต์ไป 11 ครั้งด้วยกันนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆครับในเรื่องของทีมชาติก็ กลายเป็นตัวหลักของทีมชาติไปเรียบร้อยไปโดยปริยาย นะฮะดังนั้นสัญญาใหม่ก็คงจะไม่น่าจะไม่มีปัญหาไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของวิลเลียมซาลิบาที่อาร์เซนอลนั้นจะมีการพูดคุยกันด้วยในฝั่งของสัญญาใหม่ ของแอรอน แรมสเดลครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อาร์เซนอลนั้นจะให้รางวัลครับหลังจากเพิ่งจะย้ายมาก็จริง แต่ปรากฏว่าทำผลงานให้อาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะช่วยเซฟอุตลุดเหลือเกินครับโดยเจ้าตัวย้ายมาจากทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในปี 2021 กับค่าตัว 24 ล้านปอนด์จริงๆมี option add-on เข้าไปอีกนะฮะแต่ว่าปัจจุบันปรากฏว่าทำผลงานให้กับทีมเราดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะการเก็บ clean sheet ในการเล่นทีมเยือนนะครับได้ถึง 10 เกมด้วยกัน ซึ่งทิ้งห่างอันดับ2เนี่ยถึง 5 เกมเลยด้วยนะครับโดยแรมสเดลนั้นปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นะครับล่าสุดนั้นรายงานว่าเขาน่าจะได้รับสัญญาใหม่โดยที่มีค่าเหนื่อยทะลุขึ้นไปราว 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยกันนะครับปัจจุบันเขาอายุ 24 ปีฮะตอนนี้เก็บ clean sheet ไปแล้วด้วยกันทั้งหมด 13 เกม มีเพียงแค่ว่าเดวิดเดเกอาครับของแมนยูที่เก็บเหนือกว่าครับเดเกอาเก็บไป 15 เกมด้วยกัน ซึ่งก็มีอีก 3 เกม จนจบฤดูกาลนะรอดูว่าแรมสเดลจะช่วยเซฟนะเก็บ clean sheet ช่วยกับทีมให้ทะลุฝั่งของ เดเกอาไหมแต่ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเดเกอาเองก็ต้อง เรียกว่าอะไรก็มีสถิติที่ดีกว่านะครับดูเป็นต่อมากกว่ากันด้วยนะครับแล้วก็ยิ่ง ในเกมที่อาร์เซนอลเจอกันกับทีมนิวคาสเซิลที่ผ่านมาก็บอกว่าเขานั้นผลงานยอดเยี่ยมมากครับเพราะว่าเซฟกระจุยกระจายให้กับอาร์เซนอลไม่เสียประตูนะครับก่อนที่อาร์เซนอลจะชนะไป จนท้ายเกมกันอีกด้วยนะครับอาร์เซนอลยังมีอีก 3 เกมที่จะต้องเจอเนาะก็จะมีเกมเจอกันกับไบรตันเจอกันกับทีมฟอเรสต์แล้วก็เจอกันกับทีมวูฟครับถ้าเขาเก็บทั้ง3 clean sheet ได้ก็จะเป็นสถิติที่ดีของเจ้าตัวเลยแล้วก็ต้องไปลุ้นกับ premierleague อังกฤษอีกด้วยแต่ทีนี้เนี่ย มันมีเรื่องต่อไปครับก็คือเรื่องของกรานิตชาก้าขึ้นมาไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าขนาดไหนแต่ว่าเรื่องของกรานิตชาก้าณเวลานี้กระแสข่าวมาแรงร้อนแรงเหลือเกินครับเพราะรายงานออกมานะว่ามีโอกาสนะครับที่กรานิตชาก้านั้นจะย้ายไปเล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซน นะฮะโดยเป็นการรายงานออกมาหลายสื่อเช่นกันแต่ว่าสื่อหลักๆที่รายงานก่อนเพื่อนเลยเนี่ยก็คือ The Sun ครับ The Sun ก็อย่างที่บอกครับว่าก็เวลาเรื่องการรายงานข่าวก็อาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่แต่มันก็อาจจะมีมูลก็ได้แต่ประเด็นสำคัญคือก่อนหน้านี้มันก็มีการรายงานออกมานะครับว่าไอ้ชาก้าอาจจะย้ายอาร์เซนอลรับข้อเสนอในการที่จะ ปล่อยกรานิตชาก้าออกจากทีมนะฮะมีทั้งชาก้ามีทั้งเทียนี่อย่างที่เราได้ทราบกันไปอยู่แล้วแต่ว่าพอคุณได้เห็นฟอร์มของกรานิตชาก้าในเกมที่ผ่านมาในเกมหลังๆมาคุณจะเห็นว่าเฮ้ย จะปล่อยจริงๆเหรอนะผลงานเขาดีนะแล้วก็โอเคปัจจุบันอายุ 30 ปีสัญญาเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวแต่ก็มีโอกาสที่จะใช้ extension สัญญาแล้วขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ผมบอกไปแล้วว่าถ้า Arsenal นั้นจะปล่อยกรานิตชาก้าออกจากทีมนะมันต้องอยู่ในบริบทของการที่ อาร์เซนอลต้องเอานักเตะ box to box เข้ามา 2 คน เพราะถ้าหากว่าคุณปล่อยชาก้าไปแล้วก็เอานักเตะเบอร์ 8 เข้ามาก็จริง แล้วถ้าหากว่านักเตะเบอร์ 8 คนนั้นเกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมา มันก็จะกลับไปอยู่ในอีรอบเดิม คือเราจะหาใครมาเล่นล่ะนะครับ แต่ถ้าหากว่าเอากรานิตชาก้าเก็บไว้แล้วก็ไปเอาเบอร์ 8 มาอีกคนหนึ่ง มันจะทำให้ มีขุมกำลังที่มี squad depth ที่มีคุณภาพขึ้น แล้วก็เล่นเล่นได้ในหลาย ๆ ถ้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย ขายไปแล้วซื้อเข้ามามันคือเป็นตัวแทนมากกว่า แต่มันไม่ได้เพิ่มคุณภาพในขุมกำลังของทีมนะครับ โดยขณะเดียวกันผมเชื่อว่าณเวลานี้หลายคนก็เลยคงจับตามองอยู่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เพราะชาก้าเองก็ผลงานดี นะปีนี้เป็นปีที่ผลงานดี แล้วก็ในเรื่องที่หลักๆ ก็คือเป็นเรื่องของภาวะผู้นำของเขาสูงมากๆนะครับ คุณจะเห็นเวลาที่ลงในสนามนะเวลามีปัญหาอะไรก็ชาก้าก็จะเป็นเบอร์แรก ๆ เลยที่แบบจะต้องเข้าไปอยู่ในจุดนั้นนะครับ แล้วก็คอยรับแรงกดดันแทนน้องๆอะไรทั้งหมดเลย ซึ่งจุดเนี้ย มันแทนกันไม่ได้นะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับความเป็นผู้นำของแผงกองกลางของอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยชาก้ากับปาเตชาก้าโดดเด่นกว่า ชาก้าจอร์จินโยอะไรเงี้ยนะครับเชซุสซินเซนโกอะไรเนี่ยนักเตะพวกนี้จะมีความโดดเด่นกว่านะครับถ้าหากว่าปล่อยชาก้าไป มันก็จะทำให้ พวก เรียกว่าอะไรพวก core ของทีมอะพวก แกนหลักที่เป็นผู้นำของทีมมันหายไปอีกคนหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามันจะส่งผลกระทบเช่นกัน เอาเหมือนกับว่าตอนที่ว่าทำไมพอจอร์จินโยย้ายจากเชลซีมาสู่อาร์เซนอลเขาถึงบ่นกันยับเลยว่าเอ้ยนี่คือนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูงของทีม นะครับ อันเนี้ย ก็ส่วนตัวแล้วผมไม่ให้อยากย้าย แต่ถ้าหากว่าข่าวมันออกอยู่ที่มาประมาณนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า อ่ะชาก้าทำผลงานให้กับอาร์เซนอลได้ดีครับ แต่เนื่องจากว่าสัญญาของเขานั้นจะหมดนะครับในปีหน้าแล้วก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงหลังจากที่อาร์เซนอลจะไปดึงตัวดีแคนไรส์เข้ามาร่วมทีม แต่อย่างที่บอกคือดีแคนไรส์มันเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 นะครับ และเกมปีหน้าอาร์เซนอลมีเกมให้เล่นเยอะมากนะไม่ใช่น้อยๆ ดังนั้น ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามชาก้าเองก็อยู่ใน คุณภาพระดับสูงอ่ะมันยัง คงที่จะอยู่ต่อเนื่องไปได้ นะฮะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยถ้าชาก้าจะย้ายนะครับก็จะมีไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่พร้อมนะครับที่จะดึงไปร่วมทีม โดยเขาเชื่อว่าถ้าหากว่าอาร์เซนอลเนี่ย จะปล่อยชาก้าไปให้กับเลเวอร์คูเซนก็คือเป็นการ อยู่ในดีลที่จะเอามูซาเดียบี้เข้ามาร่วมทีมเช่นกัน ซึ่งมูซาเดียบี้เนี่ยยิงไป 14 ประตู แล้วก็ทำไป 11 แอสซิสต์ให้กับเลเวอร์คูเซนปัจจุบันเขาอายุ 23 ปี แล้วก็ถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็อันนี้คงต้องดูครับ เพราะว่ามันคงจะยังไม่ได้เกิดง่ายๆ เพราะว่า สโมสรคงต้องชั่งใจอะนะครับว่ายังไง แต่ว่าดูจากในภาพรวมกับ Impact ที่ชาก้ามีให้กับอาร์เซนอลก็คงจะต้องบอกว่า เขาก็เป็นส่วนสำคัญกับทีมจริงๆนะครับยิ่งทีมเรายังประสบการณ์ไม่มากเนี่ยจำเป็นต้องมีคนประเภทเนี่ยคอยแบกให้กับทีม นะครับแต่สุดท้ายไม่ว่าจะยังไงก็ตามขึ้นอยู่กับสโมสรว่าจะตัดสินใจยังไงกันด้วยแต่ทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีประเด็นข่าวออกมากับหน่อยหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเอมิลสมิธโร จริงๆเรื่องของสมิธโรเนี่ยหลายๆคนก็ถามถึงเข้ามาเยอะนะผมก็บอกแล้วว่าสมิธโรเนี่ยยังนะรอไปก่อนอย่าเพิ่งไปเร่งอย่าเพิ่งไปผลีผลามอะไรกับน้องนะครับเพราะว่าเรื่องของสมิธโรมันเป็นเรื่องของ เวลาในความพร้อมในการลงสนามแต่ล่าสุดนั้นนะมีสื่อออกมารายงานอันแรกก็คือเป็น TBR Football ครับผม The Boot Room Football ครับรายงานออกมาว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยได้วางโปรแกรมการฝึกซ้อมของเอมิลสมิธโรเนี่ยในตำแหน่งของหมายเลข 8 ที่ปัจจุบันเป็นของกรานิตชาก้าอยู่ นะครับซึ่งรายงานนะฮะโดยคุณชาลส์ โจนนะครับจริงๆเรื่องนี้ออกมาประมาณสัก 3-4 วันละแต่ว่าผมเพิ่งจะมาเห็นรายละเอียดก็เลยหยิบมาคุยอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการแล้วก็เอามาดึงเกี่ยวกับเรื่องของชาก้าด้วยนะเขาบอกว่าสมิธโรนั้นอาจจะไม่ลงสนามให้กับอาร์เซนอลอย่างที่เขาต้องการในฤดูกาลนี้มากนักเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บแต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงกันอีกด้วยครับซึ่งแน่นอนครับอาร์เซนอลตอนนี้มีนักเตะอย่างมาติเนลลี่ทรอสซาโอเดกาดฟาบิโอวิเอรานะครับแต่ว่าณเวลานี้สิ่งที่มิเกลต้ากำลัง รอคอยนะครับกับตัวของสมิธโรก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มพละกำลังในการเล่นให้กับนักเตะคนนี้ครับรายงานก็คือเขารายงานอ้างอิงจากฟุตบอลลอนดอนนะครับว่าสมิธโรนั้นได้ลงเล่นตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับในการซ้อมให้กับอาร์เซนอลโดยมิเกลเอต้าเองพยายามที่จะสอนให้นักเตะคนนี้เนี่ยได้เล่นในตำแหน่งที่มันลึกลงนะครับต่ำลงมากกว่าเดิมอย่างที่เราได้ทราบแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นไม่ได้มีขุมกำลังที่มากพอกับตำแหน่งมิดฟิลด์ในช่วงนี้ดังนั้นการที่จะให้สมิธโรเนี่ยลงมาเล่นในตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับแน่นอนว่าสมิธโรนั้นอาจจะไม่ได้เล่นในตำแหน่ง deep lying midfield เหมือนกับโทมัสปาเตมากสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าจะเลือกมาเล่นในตำแหน่งของกรานิตชาก้าก็คือเบอร์ 8 ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการพาบอลไปข้างบนแล้วก็การจ่ายบอลของเขานั้นมีประสิทธิภาพมากๆครับมันคือการปรับปรุงที่ดีในแง่ของการเล่นเกมรับของนักเตะอีกด้วยครับโดยที่มิเกลเอต้าก็ได้ทำงานร่วมกับเขาแล้วก็รู้ว่าเขาจะทำยังไงแล้วก็ จะทำให้เขานั้นพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมไปว่าระหว่างที่มิเกลเอต้าอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมิเกลเอต้าเองก็ได้เคยช่วยดาบิดซิวานะครับเปลี่ยนจังหวะการเล่นนะครับแล้วก็มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคอย control เกมก็คือได้เล่นได้หลากหลายมากขึ้นก็จากเบอร์ 10 มาเล่นเป็นเบอร์ 8 ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ มีโมเดลชัดเจนแล้วว่ามิเกลต้าจะทำยังไงเรื่องซึ่งสมิธโรเนี่ยมีหลายอย่างนะครับที่คล้ายกับดาบิดซิลบา มากๆ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะปรับจังหวะการเล่นแล้วก็มีการ transformation ลงมาเล่นในตำแหน่งนี้กันได้อีกด้วยนะครับแล้วยังมีการพูดถึงว่ามันจำเป็นต้องให้เวลากับสมิธโรเหมือนกันนะกับการที่จะปรับมาเล่นแบบนี้แต่ว่าคุณได้เห็นแล้วว่าสมิธโรเองเนี่ยเคยเล่นทั้ง false nine เคยเล่นของเบอร์ 8 มาเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ3เกมที่เราแพ้นั่นแหละ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ถือว่า มันคือความ ที่เจ้าตัวต้องพัฒนาร่างกายของตัวเองให้แข็งแกร่งไปอีกด้วยนะครับแล้วก็ต้องทำให้มันได้ครับเพราะถ้าหากว่าเขาทำไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องหมายความว่าอาร์เซนอลน่าจะมีนักเตะใหม่เข้ามาในตรงจุดนี้แล้วโอกาสในการที่จะลงสนามของสมิธโรเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวรุกเพียงแค่อย่างเดียวซึ่งถ้าหากว่าเอาตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าบางทีเนี่ย อาร์เซนอลเองก็มองว่าสมิธโรเองเนี่ยจะมาเล่นในตำแหน่งนี้นะแล้วก็อนาคตอาจจะพัฒนาขึ้นไปหรืออาจจะเป็น squad depth สำคัญในการที่จะเล่นเบอร์ 8 แล้วก็ปล่อยกรานิตชาก้าอีกด้วยแต่อย่างที่บอกครับว่า ถึงมันมีความเป็นไปได้โอกาสจริงๆแต่สุดท้ายสโมสรต้องคำนึงถึง Impact สำคัญที่ชาก้านั้นมีให้กับสโมสรด้วยนะครับซึ่งยังไม่มีใครให้ได้ในเวลานี้หรือแม้แต่นักเตะใหม่เข้ามาก็ยังไม่มีความเก๋าหรือไม่มีความ เก่าแล้วมีความที่แบบเขาเรียกอะไรเป็นตัวคอยประคองแล้วก็เป็นส่วนสำคัญให้กับน้องๆได้ทีนี้ครับไปอยู่ที่2คนนี้ครับไปที่คนแรกก่อนก็คือมอยเซสไกเซโดครับมันเป็นการรายงานจากคุณแอชโรสของเดลิเมลและบอกว่าไบรตันอาจจะสูญเสียมอยเซสไกเซโดครับเนื่องจากกลไกจาก สัญญาของเขา นะครับถึงแม้ว่าช่วงจะมีการเซ็นสัญญายาวไปในเดือนมีนาคมแล้วก็ตามครับแต่ไบรตันเองเนี่ยก็ อนาคตก็อาจที่จะโดนก็อาจจะเสียนักเตะคนนี้นะครับหลังจากได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องให้กับอาร์เซนอล เขาก็บอกว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยยังคงให้ความสนใจกับ มอยเซสไกเซโดเหมือนเดิมครับถึงแม้ว่าล่าสุดนั้นเจ้าตัวจะต่อสัญญาใหม่ไปแล้วก็จริง นะครับโดยเฉพาะในมกราคมเนี่ยโอ้โหที่ยื่นไปแล้วถึง70ล้านปอนด์นะแต่ว่าสุดท้ายไบรตันเองก็ไม่ยอมปล่อยจนถึงที่ขั้นที่ว่า ไกเซโดก็ออกมาแบบเอ้ยปล่อยเธอคุณจะได้เงินไปสร้างสโมสรขึ้นมาใหม่อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับขณะเดียวกันมันก็บอกว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงกันในแง่ของความสัมพันธ์ของ2สโมสรสุดท้ายดีลนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็อาร์เซนอลเองก็เลยไปเอาจอร์จินโญ่มาจากเชลซีส่วนไกเซโดเองก็เซ็นสัญญาใหม่สัญญาใหม่ของไกเซโดเนี่ยสัญญาเดิมไกเซโดรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 15,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ช่วงก่อนผมรายงานไปเป็น 3,000 ปอนด์ ซึ่งไปเช็คมาอีกรอบหนึ่งคือไม่ใช่ 3,000 3,000 มันน้อยไป 15,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ล่าสุดนั้นไกเซโดรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มันคือเหมือนกับเป็นการให้รางวัล นะครับแล้วก็ให้รางวัลนักเตะเพิ่มขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อมาดูกับสถานการณ์ล่าสุดของกองกลางวัย 21 ปีก็อาจจะมี โอกาสออกจากทีมโดยเฉพาะการที่อาร์เซนอลยังคงสนใจอยู่ เขาอ้างอิงถึงคำพูดของเดวิดออนสตีนนะครับว่าตอนนี้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะฮะแล้วก็นักเตะคนอื่นๆเนี่ยมีโอกาสจะออกจากทีมในซัมเมอร์นี้มันเป็นเรื่องของ ค่าฉีกสัญญาที่ซ่อนอยู่ในสัญญาตรงนั้น ซึ่งก็เชื่อว่าไกเซโดเนี่ยก็น่าจะใส่ค่าฉีกสัญญาเข้าไป อีกด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าคุณไม่มีค่าฉีกสัญญาไม่ว่าคุณอยากย้าย ทีมคู่แข่งทีมอื่นจะยื่นข้อเสนอยังไง คุณก็ไม่ยอมออก คุณก็ไม่ยอมที่จะปล่อย แน่นอนมันเป็นจุดที่ทำให้นักเตะเนี่ยจำเป็นต้องใส่ค่าฉีกสัญญา เดวิดก็บอกว่าตามความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยนะครับว่า มันมีกลไกที่จะช่วยให้เกิดการย้ายทีมเกิดขึ้นนะครับกลไกกับสัญญากับการย้ายทีมเกิดขึ้น ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีระดับความสนใจจากทีมอื่นๆ มากขนาดไหน แต่สุดท้ายเนี่ยในผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยนะครับ โอกาสต่างๆนั้นมันก็ ยังไม่ปิดกั้น มันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมด เพราะว่า มันมี เงื่อนไขที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมที่ซ่อนอยู่ในสัญญาเหล่านั้นนะครับ ซึ่งเรื่องของแม็กลิสเตอร์นะครับมันอาจจะมีการใส่ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าฝั่งของไกเซโดเนี่ยเพิ่งจะมีการใส่มาทีหลังนะครับไบรตันตอนนี้ก็ถือว่าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับผลงานการคุมทีมของโรเบิร์ตเดอเซบี้นะครับซึ่งก็จะมีทีมที่สนใจไกเซโดทั้งอาร์เซนอลลิเวอร์พูล นะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้คือ มีข่าวกับแม็กอลิสเตอร์มากๆแล้วทีเดียว นะฮะก็ดังนั้นเรื่องของไกเซโดเดี๋ยวเขาต้องลุ้นอีกทีเพราะว่าถ้าไม่มีเงื่อนไขอยู่นะครับอาจจะเหนื่อยสำหรับอาร์เซนอลเพราะราคาที่ผมเช็คล่าสุดมีการพูดถึง 90 ล้านปอนด์ซึ่งสูงจนเกินไป แล้วก็เชื่อว่าค่าตัวที่ถูกซ่อนเอาไว้ค่าฉีกสัญญานะ อยู่ที่ไม่เกิน 70 ล้านปอนด์ซึ่งก็จะเป็นตัวเลขที่อาร์เซนอลเคยยื่นให้มาก่อน ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ทีนี้เนี่ย ต่อไปเนี่ยก็คือเป็นเวสต์แฮมกับดีแคนไรส์นะครับโอ้โหผมเห็นราย ละเอียดแล้วผมงงติ๊กไปเลยบอกว่าเวสต์แฮมเตรียมจะปล่อยดีแคนไรส์ในซัมเมอร์นี้ครับโดยที่มีค่าตัวสูงถึง100 ล้านปอนด์ครับมีอาร์เซนอลเป็นผู้นำนะมีเชลซีมีลิเวอร์พูลมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยแล้วก็บางกระแสก็บอกว่าทะลุไป120 ล้านปอนด์เรียบร้อยแล้วปัจจุบันเขาอายุ 24 ปีแล้วก็ต้องการย้ายออกจากทีม นะครับ เพื่อที่จะช่วยเวสต์แฮมในเกี่ยวกับ Financial Fair Play เรื่องของการเงินนะอย่าลืมว่าปีที่ผ่านมา เวสต์แฮมก็ใช้เงินเยอะนะถึงแม้ว่าจะเล่นในบอลยุโรปแต่ว่ารายการเล็กสุดนะครับรายได้มันก็ไม่ได้มากอะไรแล้วก็ดูทรงตอนนี้ก็คืออยู่ในโซน ล่างๆก็เลยทำให้มีโอกาสจะเสีย จะมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็สูญเสียการควบคุมเกี่ยวกับ Financial Fair Play นะครับเจ้าตัวนั้นมีสัญญากับขุนค้อนจนถึงปี 2024 คือปีหน้าแล้วก็มี extension นะครับ option อีก 1 ปีกันอีกด้วย แต่ยังไงก็ตามครับ สื่อแหล่งอ้างอิงทุกแหล่งก็บอกว่าเขาเนี่ยจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้แน่นอน เพราะว่าเขาอยากที่จะย้ายไปเล่นกับทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์แล้วก็เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่านะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะบางทีเนี่ย เจ้าตัวอาจจะอยู่อีก 1 ปีไหมเพื่อให้สัญญาหมดถ้าหากว่าค่าตัวมันสูงจนเกินไปไรซ์เองอยากเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับซึ่งดูจากโอกาสแล้วทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีเป็นตัวเต็งที่สุดครับเชลซีอาจจะสนใจแต่เชลซีไม่เล่นในศึก UCL ลิเวอร์พูลเองก็ก้ำกึ่งกึ่งแต่ลิเวอร์พูลเองก็ไม่อยากทุ่มเงินเยอะแมนยูเองก็อ่ะยังมีโอกาสอยู่แต่อย่างที่บอกแล้วว่า นักเตะต้องการที่จะอยู่ลอนดอนต่อไปนะครับดังนั้นค่าตัวของเขาจะสูงถึง 100 ล้านปอนด์ไปเลยโอ้โหเอาเลยครับนักเตะอังกฤษเนี่ย นะแต่ถ้าหากว่าอาร์เซนอลได้มาเนี่ยมันก็จะ ได้สล็อตของนักเตะอย่าง โรดี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเข้ามาสู่ทีม ซึ่งมาตินคีโอนบอกว่ามันแพงไป 100 ล้านปอนด์เนี่ยสำหรับดีแคนไรท์เนี่ยคือ too too expensive นะฮะ แพงมาก ๆ ครับ แต่ ถ้าจะย้ายขนาดนั้นเนี่ยไปหาตัวเลือกอื่นหรือว่าอะไรพวกนี้ดีกว่าครับ โดยคีโอนบอกว่า ผมคิดว่าไรซ์เนี่ยจะย้ายทีมแบบแพงจนเกินไปสำหรับอาร์เซนอล นะครับ อันนี้คือพูดผ่าน Talk Sport เขาบอกว่าผมคิดว่าเขาแพงไปสำหรับลิเวอร์พูลด้วยเช่นกัน ยิ่งนักเตะต้องการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับ ถ้า ค่าตัวระดับนี้กับอาร์เซนอลมันดูสูงมากของอาร์เซนอลผมไม่คิดว่า มันจะเป็นเรื่องที่ดีอะไรมากครับ เมื่อคุณมาดูกับ การทำธุรกิจของอาร์เซนอลครับ คุณจะพบว่าเนี่ยไม่ใช่แนวทางของสโมสรเลย นะครับ ผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ย ไม่คิดว่าอาร์เซนอลถึงจะมีเงินก็จริง แต่ไม่คิดว่าจะมีเงินมากมายขนาดนั้น ถึงแม้จะว่าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วจะมีเงินเข้ามาก็จริง แต่ มันเป็นราคาที่สูงเกินไปของปืนใหญ่นะครับทำให้ก็เลยมีการมองว่าอาจจะเป็นมอยเซสไกเซโดเกิดขึ้นหรือเปล่า ขณะเดียวกันคีโอนก็พูดถึงเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถามว่าอาร์เซนอลอยากได้ไหมอาร์เซนอลอยากได้ไม่มีปัญหาเวสต์แฮมก็ต้องการทำเงินมากที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเป็นค่าตัวที่มันสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผล ถ้าไรซ์เข้ามาเนี่ยไรซ์จะช่วยให้อาร์เซนอลลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษไหมแน่นอนครับมันจะทำให้อาร์เซนอลแข็งแกร่งขึ้นไปอีก แต่อย่างที่บอกแล้วว่าบางทีค่าตัวเนี่ยมันก็แพงจนเกินไป นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาผมว่าบางทีอาจจะไม่ใช่เงินสด100ล้านหรอก อาจจะเป็นสัก70ใส่ออปชั่นอะไรเต็ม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 ขึ้นไปถึง100ล้านอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันเป็นเงินสดเพียวๆ70ที่อาจสามารถแบ่งจ่ายได้แล้วก็มีออปชั่นต่างๆถ้าพาทีมคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษถ้าหากว่าเข้ารอบ8ทีม4ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าเนี่ยมันก็ยังจะพอทำเนาอยู่แต่ ถ้าเงินเพียวๆผมไม่เชียร์ผมไม่สนับสนุน นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บุกไปเสมอมาดริดในสกอร์1-1แบบประตู 1-1 ก็ที่เสมอก็เป็นประตูที่ มันบอลออกไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ มันทำให้เห็นแล้วว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยทรงดียังไงบ้างนะครับแต่จุดหนึ่งคือเมื่อคืนปรากฏว่าแมนซิตี้เอง ไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นเลย ใส่นักเตะชุดใหญ่โกเป็นเอเดอร์สันเซนเตอร์แบ็กวอลเกอร์ดีอาร์สอาคันยี่สโตนในกองหลังนะกองกลางก็เป็นโรดี้มิดฟิลด์มีกุนโดกันเดอบรอย เบอร์นาโดซิลวาแจ็คกิลิชแล้วก็หน้าก็เป็นฮาแลนด์แบบไม่เปลี่ยนตัวเลยแล้วเกมต่อไปเนี่ยเป็นเกมวันอาทิตย์นะครับฝั่งของทีม อะไรนะ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพวกเขาก็จะต้องเล่นในศึก premierleague อังกฤษเจอกันกับเอเวอร์ตันที่โอ้โหเอเวอร์ตันก็โหดไป คุณจะโหดอะไรตอนนี้นะเอาแข่งวันอาทิตย์นี้นะ เพราะว่าวันอาทิตย์เนี้ย premierleague อังกฤษเนี่ยนะครับ เอเวอร์ตันต้องเจอกันกับซิตี้เอเวอร์ตันเล่นในบ้านส่วนอาร์เซนอลเจอกันกับไบรตันซึ่งเกมที่ผ่านมานะครับไบรตันเล่นในบ้านโดนเอเวอร์ตันถล่มแหลกไป5-1 <laughs> ผมกลัวอยู่หนึ่งอย่างคือไบรตันแม่งแบบเหมือนเดอร์ซบี้บอกว่า นัดหน้ากับอาร์เซนอลเราจะล้างอายเอาซวยแล้วส่วนเอเวอร์ตันพอชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเอเวอร์ตันตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ17นะมี32คะแนน อันดับ18เป็นเลสเตอร์เนี่ยมี30คะแนนคือเอเวอร์ตันเนี่ยถ้าเกมหน้าเอเวอร์ตันไม่แพ้นะเก็บผลการแข่งขันอย่างน้อยเสมอได้เนี่ยโอกาสรอดตกชั้นก็มากขึ้นเรื่อยๆแต่เลสเตอร์ซิตี้นี่สิดูทรงแล้วนี่จะยังไงต่อไปเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเลสเตอร์ซิตี้ดูอีก3เกมที่จะต้องเล่นเนี่ย ก็จะมีทั้งลิเวอร์พูลมีทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็มีทั้งเวสต์แฮม คือ ตอนนี้ทรงเลสเตอร์เนี่ยมีโอกาสตกชั้นสูงมากนะฟอเรสต์เองเนี่ยนะครับลีดนี่ไม่อยากจะพูดถึงลีดเจอแต่เกมหนักๆนะครับฟอเรสต์เองเนี่ยเจอใครบ้างฟอเรสต์ เจอกับเชลซีเจอกับอาร์เซนอลเจอกันกับคริสตัลพาเลซก็ลุ้นได้อยู่ นะครับมีโอกาสที่จะรอดพ้นการตกชั้นอยู่ ลีดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ลีดทรงของลีดคือมีเจอนิวคาสเซิลมีเจอเวสต์แฮมแล้วก็มีเจอสเปอร์โอ้โหผมว่าละ ตอนเนี้ยผมว่าโควต้าสุดท้ายครับอยู่ที่ว่าอันดับ18เซาแธมป์ตันน่าจะตกแล้วลีด อันนี้ผมไม่อยากจะพูดแบบใจร้ายกับแฟนบอลลีดเลยแต่ดูแล้วไม่ว่าน่าจะรอดอ่ะ ดังนั้นอันดับสุดท้ายคือ18จะเป็นเลสเตอร์เอเวอร์ตัน หรือว่าฟอเรสต์3ทีมแล้วแต่ดูทรงในเวลานี้เนี่ย เลสเตอร์หนักสุด เลสเตอร์หนักสุดส่วนเอเวอร์ตันเกมหน้า เสมอให้ได้เล่นในบ้านตัวเองเล่นแบบที่แบบเจออาร์เซนอลเล่นอย่างนั้นเลยอุดแบบสุดๆแล้วช่วยกันแล้วก็เน้นเกมตั้งรับแล้วก็สวนกลับแม่นๆดีๆแล้วก็เล่นลูก set piece แบบที่คุณเล่นกับอาร์เซนอลนั่นแหละนั่นนะทรงแมนซิตี้แพ้ทรงแบบนี้เหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วมันมีความน่าเหมือนกันอย่างหนึ่งครับ อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเหมือนกันเดะเลยครับอาร์เซนอลตามแมนซิตี้1แต้มแข่งมากกว่า1นัด ลิเวอร์พูลตามแมนยู1แต้มแข่งมากกว่า1นัด โอ้โหมันช่าง match อันอะไรกันขนาดนี้มันช่างเหมาะอะไรขนาดนี้ นะก็ลุ้นดูว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับโอเคไปดูข่าวอื่นๆ ข่าวอื่นๆอะไร ก็ มันไม่มีมันเป็นส่วนใหญ่มันเป็น transfer นะ มันเป็นข่าวมีเป็นข่าวการซื้อขายนักเตะอะไรเงี้ยซึ่ง ผมพยายามดูที่มันเกี่ยวกับอาร์เซนอลแล้วกันนะครับผมก็ Daily Star รายงานว่าอาร์เซนอลกับเชลซีเนี่ยสนใจยูซุฟ ฟอฟาน่าครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับซึ่งก็เป็นนักเตะที่อาร์เซนอลส่งแมวมองไปเช็คฟอร์ม เช่นกันนะครับอันนี้ มาร์ค กูกูเรยา Evening Standard รายงานว่า เชลซีเนี่ยจะปล่อยนักเตะอย่างโอบามายอง มาร์ค กูกูเรยานะครับออกจากทีม แล้วก็จะดึงตัวชาวเฟลิกซ์มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ นะครับ เราไปเอากูกูเรยามาไหม <laughs> ก็เมื่อก่อนมันเล่นดีนะ ส่วนนายติมินบอกว่าจูเวนตุสเนี่ย พร้อมจะปล่อยดูซานวลาโฮวิชโดยได้รับความสนใจจากทีมใน premierleague อังกฤษทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าอีกด้วย นะครับวิลล่าก็เป็นทีมที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาลุ้นแชมป์ลุ้นพื้นที่ยุโรปนั่นแหละก็เลยอยากได้ มีเรื่องของอาซาด้วยเหรออาซาไม่เอาแล้ว เลยจุดแล้วเลยไวไปแล้ว กองเต้กับเชลซียังไม่รู้ นี่อดีตนักเตะเชลซีกองหน้าครับโทนี่ คาสคาริโนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมอาร์เซนอลไม่ไปเอาอีวานโทนี่มาร่วมทีม นะครับอีวานโทนี่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะกับตำแหน่งของ กองหน้าเนี่ยถ้าหากว่าเขาย้ายไปร่วมทีมทั้งลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็แมนยู นะครับ เขาจะแบบ เปล่งประกายได้ดีขึ้นกว่านี้อีกด้วยซ้ำ ในการเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับเขาถือว่าเขาเป็นกองหน้าตัวจบตัวดีมากๆครับเดียวกันแล้วเรื่องของความฟิตเขาก็ยอดเยี่ยม นะครับจริงๆถ้าพูดถึงอีวานโทนี่เนี่ยสไตล์หลายอย่างของเขาจะมีความคล้ายคลึงกับเดนิสเบิร์กแคมป์น่าจะเป็นหมายถึงตัวที่คอยเก็บบอลแหละนะไม่ใช่เป็นตัวแบบ playmaker อะไรขนาดนั้น นะครับ โอเคส่วนลาเวียเนี่ย London First นะฮะก็รายงานว่าเชลซีเองก็สนใจเช่นกันนะครับอยากได้ก็อาร์เซนอลเองก็อยากได้อยู่แล้วเหมือนเดิม อ่ะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับภาพรวมของข่าวตลาดนักเตะรอบเช้าวันนี้ นะครับก็ใครสนใจเสื้อ Arsenal นะครับก็ Arsenal โปโลนะอาร์เซนอลสยามโปโลก็ติดต่อที่กล่องข้อความหรือว่าลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะครับโอเคเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ